อ่าสวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาจัดโต๊ะหรือจัดสิ่งของต่างๆที่แบบก็ไม่ได้เยอะมากนะในบ้านของเรานะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาจัดให้คุณมาฟินด้วยนะ อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ในใต้คลิปนะ ไม่ใช่ทิ้งลิงก์หรอกแท็กนั่นแหละ ก็อย่าลืมไปติดตามกันได้นะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเราจะต้องไปจัดห้องก่อนนะ ซึ่งเราทำตามช่องนี้นะคะ ที่เราไปเอาของต่างๆมานะ เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูนะ นี่ค่ะทุกคนคลิปนี้เลยนะคะ อันนี้เลยนะคะที่เราโชว์ให้ดูนะคะเมื่อกี้เขาเอาของใหม่ๆมานะคะ ซึ่งมันดีมาก นี่เลยค่ะทุกคน เขาก็จะพาเราไปหาต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นของชิ้นใหม่แล้วก็สวยมากๆเลยนะ ซึ่งเราก็หาตั้งนานแล้วพอมาดูคนนี้แล้วเขาสอนคือดีใจมากนี่ค่ะทุกคน ช่องนี้เลยนะคะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อเกมอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ ก็คือเราไม่เก่งอังกฤษ นี่ค่ะทุกคน ก็ไปไปดูกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะกันเลยนะ โอเค อันนี้เป็นคอมอันเก่าก็ออกไปเลย จริงๆอยากได้เป็นคอมเลยนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ต้องเอาจากไหนนะทุกคน มีแต่โน้ตบุ๊กนะ อ่ะ อย่างแรกเนาะ เราจะต้อง โอ้ยปิดก่อน เราจะต้องเอาอันนี้ใช่ไหมคะทุกคน เป็นแก้วน้ำเผื่อแบบหิวน้ำตื่นเช้ามา เออ เดี๋ยวเราไว้ ไว้ข้างบนอันนึงนะกัน นี่ ไว้ตรงนี้ เออ ได้อยู่ แล้วเดี๋ยวเราลองเอาตัวของเรานอนดูนะ เออ ได้อยู่นะคะ อะไรอย่างนี้ เออ แล้วก็แบบตื่นขึ้นมา แล้วก็มากินน้ำแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ากินน้ำอาจจะตลกหน่อย ว่าตัวเรามันเตี้ย โอเค แล้วก็แบบ ก็มีอันนี้แบบอยู่ข้างในด้วย อ่ะ ใส่ลงไป เจ็บเท้าไง <laughs> นี่กินน้ำนะคะ ไม่งั้นเขาแหง โอเค ส่วนอีกอันนึง ก็ อ่ะ ใส่เข้าไปเลยนะกัน ตอนแรกนึกว่าจะเอาไปข้างล่างแต่ไม่เอาละไปไว้ในตู้เย็นข้างล่างอ่ะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวเราไปจัดกันต่อนะคะ ซึ่งเราอาจจะจัดเละหน่อยนะ เพราะเราไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเราชอบเล่นเกมนี้มาก แต่เราบอกเข้ามาก่อนนะ โอเค ก็ช่วงนี้เราอาจจะแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ขออภัยนะคะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึง โอเค เดี๋ยวไปดูในกระเป๋า นี่จะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะ การเรียนอะไรล่ะ การเรียน เออ นี่ ก็จะเป็นสมุดอะไรอย่างนี้ คือหาอุปกรณ์แบบนี้ตั้งนานนะ ไม่เคยเจอเลยนี่ อันนี้เป็นดินสอนะ สวยมาก โอเค ใส่เข้าไปนะ อันนี้ก็ไปแอบขโมยมาจากไอ้นี่นะทุกคน ที่ เออสำนักงานหรือว่าที่ แบบที่มันจะคล้ายๆเดนิวอ่ะทุกคนเดลินิวอ่ะ เออ เออ ที่มันจะเป็นแบบพวกทำงานคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ย เนี่ย แต่ไม่ได้เราเราไม่ได้ทำตามใครนะทุกคน ไอที่ไปเอาดินสอ ไอที่ไปเอา ไอเนี่ยที่มันเป็นปากกาเนี่ยอะไรเนี่ย เราไม่ได้ทำตามคนนั้นนะทุกคน เราไปเจอ เออ แล้วก็ส่วนอันนี้เราทำตามคนนั้น อ่ะ ใส่เข้าไปนะกัน โอเค อันนี้ ก็ทิ้งทิ้งไปนะกันทุกคน โอเคมาอย่างต่อมาแล้วก็วางไปเลยนะ ถึงถึงถึงซะ อันนี้ก็คงจะไม่สำคัญแล้ว เอาไปใส่ในนี้นะกัน โอเค วางลงไป โอเค แล้วก็ต่อมานี่เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ เออ ก็แบบแอบหน่อยนะที่มันไม่มีคอมอ่ะ อยากให้เกมนี้มีคอมมากเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวลองไปตรงนี้นะ แล้วทำเป็นแบบ นี่ได้อยู่ได้อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ จะเอาสมุดวางไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคน อ่า โอ๊ย อะไร นี่ประมาณนี้ค่ะ เฮ้ย ขอใกล้ๆหน่อยไม่ได้หรือไง เฮ้ยเฮ้ยโอเคได้สักทีมันน่าจะได้แค่นี้แหละ โอเค อย่างต่อมานะคะ เราก็จะมาวางหนังสือ อ่า หนังส่งหนังสือ โอเค อันนี้จะเป็นคอมของมาวินนะคะ มาฟินนั่นแหละ โอเค อันนี้ของเก่า อันนี้วาง โอเค เดี๋ยววางตรงนี้ก่อนเผื่อเอาไปขโมยบ้านอื่นนะ ไปขโมยของอะไรอย่างนี้ ไม่สนับสนุนในชีวิตจริงนะคะ ส่วนอันนี้ คอมเก่า คอมเก่า เอาไหม แบบดูแบบมืออาชีพแบบใช้สองคอม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทุกคนอาจมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ทุงทุงทุงเซ โอ้ย ออกไปออกไปออกไปเอ้ยทำไมมันไม่เอาออกไม่ได้ เอาคอมออกไป เฮ้ยทุกคนเอาคอมออกไม่ได้อ่าได้แล้ว โอเคอ่ะยิ่งยากมาก โอเคอ่ะวาง อ่าวางแล้วก็ส่วนอันนี้เก็บไว้ตรงไหนดี
Shell. Cheese, cheese, cheese.
ทำไมเก็บตรงนี้ไม่ได้อ่ะ อ่าได้แล้ว อ่ะวางซ้อนกันไปเอ้ยเดี๋ยววางตรงไหนดี เอออย่างนี้นะกัน โอเคก็แก้วน้ำหมดไปแล้วก็ทิ้ง อ่ะ ทิ้ง โอเคจัดแบบง่ายๆแบบไม่มีอะไรเยอะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปจัดให้คุณมาฟินกันนะคะ ก็เหมือนจะไม่มีแบบ คือแบบไอ้นี่นะทุกคน ของคุณมาวินจะไม่มีอะไรเลยนะคะ มาวินก็คือเพื่อนเรานั่นแหละ โอเคก็เดี๋ยวเราไปเอาคุณตัวมาวินมาเลยนะคะ นี่เอามาเฮ้ยคุณมาวิน เดี๋ยวแลกโทรศัพท์กันนะ เดี๋ยวจะให้คอมแลกโทรศัพท์กัน แลกกันนะ เดี๋ยวให้คอมนะคุณมาวิน โอเคอ่ะเอาไป เอาไปเลย คุณมาวินเอาไปสิ โอเค ถือ โอเค ถือแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราไปจัดข้างล่างกันต่อ โอเค ไป เราไปจัดห้องให้คุณมาฟินกัน
Cheese, cheese, cheese.
ก็คือทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าสรุปเขาชื่อมาฟินหรือมาวินกันแน่นะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนะเขาชื่อว่ามาวิน แต่ว่าชื่อช่องเขาชื่อว่ามาฟินไงทุกคน ก็เลยอาจจะเรียกสองอย่างนะ แต่ชื่อจริงๆชื่อช่องเขาไม่ได้ชื่อมาฟินหรอกเขาชื่อว่ามาฟินเว้นวรรคทีทีสองก็ไปติดตามกันได้นะ เป็นภาษาอังกฤษนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะเขียนถูกหรือเปล่า เพราะว่าไอชื่อช่องเพื่อนเราก็ไม่เราก็ไม่ได้จำขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะ อุ้ยตกใจหมดนึกว่าเสียงอะไร โอเค มา เดี๋ยวเราจะต้องอันนี้เป็นห้องของมาวินนะคะ อ่าสรุปจะเรียกมาฟินหรือมาวินกันแน่ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเรียกเยอะ โอเคมาให้คุณมาฟินไปนั่งอะไรแบบนี้ เออ พอดีเป๊ะแบบมองจอ เอ้ย เอ้ย เออ อะไรแบบนี้ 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 อ่ะ เดี๋ยวขยับไปไหนก็ได้นะกัน อ่า อะไรแบบนี้ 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 อ่ะส่วนอันนี้เหรอ อันนี้เก็บไว้ตรงไหนดี
Cheese, cheese, cheese.
อันนี้เป็นคอมสำรองนะกัน แบบเก็บไว้ตรงนี้นะกัน
Raining tacos.
ถึงถึงถึงซาฮูโอเคได้แล้ว
It's raining tacos.
โอเค ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการจัดห้องนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ก็บ๊ายบายนะทุกคนใครอยากให้คุณมาฟินมาออกช่องด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็คือเคยออกแล้วแหละเฮ้ยจำไม่ค่อยได้แต่จำได้ว่าเคยออกหรือว่าจำไม่ค่อยได้นะทุกคนว่าเคยออกกี่คลิปก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้และอยากให้เราเล่นเกมนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งกิ๊งๆเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ช่องเอ้ยแท็กคุณมาวินไปแล้วก็ทิ้งลิงก์คลิปของไอคนที่เขาสอนเราอะหาไอเนี่ยไอที่เราหาไอพวกอุปกรณ์การเรียงหรือแก้วน้ำทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็แท็กคุณมาวินไปในใต้คลิปเหมือนกันนะโอเคกันนะคะ ทุกคนก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะกดแชร์ให้ด้วยนะบ๊ายบายกดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยนะทุกคนบ๊ายบาย
Cheese, cheese.